สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK ZOYER ครับวันนี้เราจะมา รีวิวการแกะเครื่อง Oppo A3s นะครับ อาการคือหน้าจอแตกนะครับเปิดไม่ติดนะครับ เราจะได้เปลี่ยนจอนะครับตัวนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ จิ้มถาดซิมนี่ออกก่อนนะครับ นำถาดซิมออกนะครับ ใช้เล็บนะครับสอดขอบนะครับ หรือว่าใช้แผ่นพลาสติกก็ได้นะครับ เลาะขอบนะครับ ใครไม่มีเล็บก็แผ่นพลาสติกนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันดับต่อไปเราก็จะมาขันน็อตด้านบนนี้นะครับขันออกให้หมดแล้วครับ เดี๋ยวปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่งครับ ขันน็อตด้านบนนี้นะครับ หัวนี้เก็บไว้ให้ดีนะครับ ตอนประกอบก็ประกอบให้ครบนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวครับเอาไม่มีครับต่อไปก็เปิดฝานี่เลยนะครับฝาครอบไม่ออก ประมาณนี้นะครับ แล้วต่อไปก็ถอดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แกะแบตเตอรี่ออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็นแพจอนะครับ จะเป็นแพชาร์จนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็แนะนำไดมาเป่านะครับหน้าจอนี้ครับ เป่าประมาณสัก1 นาทีนะครับเป่าไม่ต้องร้อนมากใช้มือสัมผัสดูนะครับ ได้ครับไม่ร้อนเป่าไปได้ครับ ร้อนพอมาแล้วพอ โอเคนะครับ แล้วต่อไปก็นำแผ่นโลหะมานะครับ เสาะนำร่องมาก่อนนะครับ
ข้อมูลเรา แจ้งเบอร์ของธนาคาร แจ้งอย่างนั้นเราจะรู้เรื่องนะ
ก็นำแผ่นพลาสติกนะครับเลาะเลาะเลาะเลยนะครับ อันนี้ก็อ้าแล้วนะครับ ปกติ ทางร้านเราจะใช้ แท่นความร้อนนะครับอันนี้สาธิตวิธี คนไม่มีแท่นความร้อนครับใช้ไดร์นะครับ เป่านะครับอันนี้ติดกาวครับ มาเลยครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับ นี่จอเก่านะครับ มานี้ก่อน แล้วก็ทำความสะอาดเศษ กาวนะครับ เศษกระจกนะครับที่แตกติดขอบจอนะครับ ทำความสะอาดเศษกาวให้หมดนะครับ เวลาประกอบ จอจะได้สนิทนะครับ ถ้าออกไม่หมดเศษกาวเศษกระจกนะครับ อาจจะทำให้จอแตกจอช็อตได้นะครับ เพราะฉะนั้น ควรทำความสะอาดให้หมดนะครับ โอเคครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองจอเลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จอใหม่นะครับอันดับแรกเราได้จอมาต้องลองก่อนนะครับ อันดับแรกครับเช็คนี่นะครับ เช็คดูว่ามีรอย ร้าวรอยแตกรอยข่วนอะไรไหมนะครับ ก่อนที่จะติดกาว ติดจอนะครับ อันต่อไปก็ลองจอเลยนะครับ อันนี้เราก็ลองเมื่อกี้แป๊บหนึ่งแล้วครับ ลองไปประมาณสัก10 นาที20 นาทีนะครับ ลองนานๆก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเช็คให้ชัวร์ก่อนครับก่อนที่ติดกาวนะครับ ลองวนแบบนี้นะครับปึ๊บ วนแบบนี้นะครับเล่นไปสักครู่นะครับ ถ้าไม่สะดุดก็สามารถติดกาวได้เลยนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปติดกาวได้เลยนะครับอันดับแรกก็ปิดเครื่องก่อนนะครับ ถอดยางรัดนะครับ แล้วต่อไปก็ถอดแบตเตอรี่นะครับ ถอดจอนะครับ แล้วต่อไป เราต้องนำอันนี้ออกก่อนนะครับ แผ่น กันฝุ่นนะครับ บังเลนก้อนครับแล้วก็ตัว ยางรองนะครับ ยางรองจอนะครับถ้าใครไม่มี ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องออก <laughs> ประมาณนี้นะครับ กาวเหนียวด้วยนะครับ มานี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องติดก็ได้นะครับ ดันแผ่นี้เข้าไปเดี๋ยวเอา แผ่น ฉนวนแผ่นกันความร้อนมาติดก็ได้นะครับ ใครไม่มีแผ่นนี้ก็เอาสกอตเทปใส่ติดก็ได้นะครับประมาณนี้ หรือว่าแกะนี้ติดก็ได้นะครับ ผมจะติดแบบนี้ดันแผ่จอขึ้นมาครับ ดันแผ่จอขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ต้องดันขึ้นมานิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วต่อไปก็นำ กาวติดจอมาเลยนะครับ เช็คดูเศษกาวให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะติดกาวนะครับ กาวนี่ทาให้ทั่วเลยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นี่ไม่ต้องซีเรียสนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็นำจอมานะครับ สอดแผ่นจอลงไปนะครับ แล้วประกบ ให้เสมอขอบนะครับแล้วก็เช็ดเศษกาวนะครับ ดูขอบจอให้ลงร่องนะครับ เช็ดขอบนะครับ แล้วต่อไปประกบจอเลยนะครับ กบจอให้แน่นๆครับ แล้วต่อไปก็นำแบตเตอรี่มานะครับ กดแบตเตอรี่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องนะครับ ก็ใช้ยางรัดนะครับ เดี๋ยวเราจะนำสติกเกอร์นะครับมาติดรอบเลยนะครับ โอเคนะครับติดประมาณนี้นะครับทิ้งไว้1ชั่วโมงนะครับ ทิ้งไว้1ชั่วโมงครับเดี๋ยวเรา ก็มาแกะประกอบเครื่องนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับ อันดับต่อไปเราจะประกอบเครื่องเลยนะครับ อันดับแรกปิดเครื่องก่อนนะครับ ถอดขั้วแบตก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ประกบลงไปเลยนะครับ กบแบตเตอรี่นะครับ สอดตรงนี้ก่อน ต่อไปนำไขควงนะครับ ขันน็อตนะครับ รุ่นนี้ เปลี่ยนไม่ยากนะครับ แกะก็ไม่ยาก ประกอบก็ง่ายนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราติดฟอยล์ก่อนนะครับ ติดฟอยล์ประกันจากร้านนะครับ ก็นำฝาหลังมาประกบเลยนะครับ แล้วก็ลองเปิดเครื่องเลยนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็มาเก็บเศษ กาวขอบจอเนี่ยนะครับ นำผ้า ผืนเล็กๆนะครับ ผ้าแห้งนะครับ มาเช็ดเช็ดเช็ดอย่างนี้นะครับ เช็ดให้รอบเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอตัวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ